หนูกับไมกี้ไม่ได้ใช้สไตลิสต์ทีมงานเดียวกัน งานที่แบบเราไปออกงานวันเดียวกัน แต่ว่าชุดสีเหมือนกัน
โอ้
ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะคะ อย่าเข้าใจผิด
เออ
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อุ๊ยอ่ะลุกมาแล้วลุกมาคุณไข่มุกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียกหนูว่าไอ้ไข่นะคะ
เออ โอ้ <laughs> ถูกไปแล้ว
ไปละ
เออเป็นไงคะคุณไข่มุกคะ
ก็ซีรีส์ละครละครเขาอยากให้ใช้คำว่าละคร
อืม เอาเป็นละคร
เป็นละครดราม่าแบบพรีเมียมที่ทาง Netflix ผลิต
อืม อืม อ่ะโอ้ยิ่งใหญ่นะ
น่าสนใจปะ
อืมเปิดมาก็แบบโห
กับเรื่องสืบสันดาน แล้วตัวหนูเองคือรับบทเป็นสาวใช้ท่านหนึ่งที่
อืม อืม
ดันจดทะเบียนสมรสกับท่านเจ้าสัวในบ้าน เทวสถิตไพศาล
อืม
แต่ดันมาเสียชีวิตกระทันหัน
อืม
แล้วทุกคนก็เดาว่าเป็นหนู
อ่ะใช่คุณน่าสงสัยสุดละอ่ะ
คืออย่างนี้นะคะ
อ่า
คุณผู้ชมคิดผิด
อืม
วิวิ
เอาเอองี้ก็บอกแล้วดิว่าไม่ใช่เราเออไม่ใช่เราอ๋อ
ไม่ได้บอกไม่ได้พูดอะไร แค่บอกว่าอาจจะคิดผิดได้เพราะฉะนั้นต้องรอดูก่อน
อ่า อืม
ต้องรอดูก่อน อย่าเพิ่งตัดสินกัน
อ่าถ้าคุณไข่มุกลองคิดสิคะว่าใครคะถ้าเรียงลำดับอันสักสามอันดับที่คุณคิดว่า
ท่านเจ้าสัวอาจจะตายเองก็ได้
อ่าลื่นล้มเองสรุป
โดยอุบัติเหตุแต่บังเอิญว่าคนในบ้านหรือว่าลูกๆในบ้านเนี่ย
อ่า อืม
อยากได้มรดกกันอยู่แล้ว เพราะว่ามีความโลภในตัว
อืม
ด้วยเม็ดเงินนี้มันแบบเห็นปุ๊บแล้วมันแบบมันแบบ
อืม
มันปฏิเสธไม่ได้ที่มันอยากจะได้ เพราะมันจำนวนเงินมันสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ทุกคนก็เลยแย่งชิงกัน ก็เลยดูเป็นบุคคลน่าสงสัยไปซะหมดเลย
อืม ทุกคนเลย
แต่หนูจะบอกให้นะคะว่าบุคคลที่ได้ผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องนี้มากที่สุดนั่นแหละ
อ่ะ
คือผู้ต้องสงสัย
เอาว่าคุณสิคะคุณเพิ่งจดทะเบียน
หนูไม่ได้อะ
อ๋ออ๋ออุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ละ
อุ๊ย มายาเขาชอบลอบแบบเอาความลับออกไปนะคะ
อืม
ลักลอบความลับข้าราชการ
อ่าอันนี้มีเซ็นไว้ไหมคะว่าถ้าหลุดไปนิดหนึ่ง <laughs> ค่าตัวทั้งหมดคืนค่ะ
หนูอาจจะถูกแจ้งได้อะค่ะ
<laughs> เออ
ก็อย่าหลุดเลยอะ
อ่าโอเคเราจะ save นะคะให้คุณมีเงินไปซื้อลอตเตอรี่งวดถัดไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย เล่นอีกแล้ว
เออเป็นคนสวยที่ไม่โดนถูกลอตเตอรี่อ่ะ
คือ
แต่อืม
มันไม่ดันแล้วอ่ะ
ระหว่างอ่ะ เออระหว่างถูกลอตเตอรี่กินกับไม่มีแฟนอันไหนเศร้ากว่ากันคะ
กับ ว้า
ไว้
ย เป็นคำถามที่ค่อนข้างแรง
แรง
ไม่ต้องสงสัยเลย
อืม
ถูกลอตเตอรี่อยู่แล้วกินอะ
เออ
ถูกกินไปเลย
เศร้ากว่า
ค่ะ
อืม
เงินมันสำคัญอะเนาะ
เศร้านะ อืมมันก็เลยเศร้านิดนึง
ก็เลยเศร้า
งั้นก็ทำงานดีกว่าเนาะ
ทำงานหาเงิน
เออ
เราต้องบอกตัวเองว่า ยาด้า
อืม
ยาด้าต้องทำงานหาเงิน อย่าไปคิด อย่าไปคิดว่าแบบเราอยากจะรวยทางลัด
อืม อืม
แล้วเราก็ซื้อไปเลย ซื้อไปเยอะๆอย่าทำแบบนี้
อืม
มันไม่ดี
อืมอ่าบอกตัวเองฉะนั้นทำงาน
ค่ะ ทำงานดีกว่าเนาะ
เอออ่ะและอีกหนึ่งงานที่เพิ่งผ่านพ้นไป
นั่นคือ
ไปตกเด็กหนุ่มทั้งหลายที่มีนามว่าไลแคนอื
อะไรหรอ ว้าย
ม ช่วงนี้คุณเป็นพี่สาวฮอตนะ
ใช่ไหมคะ
เออเออเขินไม่หยุดด้วย
<laughs>
<laughs> แล้วก็เขินไม่หยุดด้วยประเด็น
ก็ใช่ค่ะไป
อ่า
ไป ไปเล่น เอ็ม วี ให้กับน้องๆ LYKN มา
อื ม
น้องน่ารักมาก แต่คือก่อนหน้านี้หนูเคยฟังเพลงน้องอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วเราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยเขาจะแบบอยากให้เราไปเล่น
อืม
เอ็ม วี ให้
อืม
แล้วก็ไปเจอกับน้องๆหนูไม่รู้ว่าใครเป็นคนเลือกแต่ก็รู้สึกดีใจที่เขาเลือกให้หนูได้ไป
เฮ้ยเขาเลือกเราเลยมาเหรอเขาเลยพลิกเรามาอย่างนี้เลยเหรอ อ่า
เพราะว่าได้ไปทำความรู้จักกับน้องๆทั้งหมดเงี้ยค่ะ
อืม อืม
น้องเก่งมากนะคะ คือแบบ performance กันดีมาก เต้นเก่งแล้วก็ร้องเก่ง
อืม
แล้วหนูก็น่ารักด้วยอ่ะ
อ่าใช่เราก็ชมตัวเองแหละ
ใช่
ใช่เป็นยังไงคะได้เห็นตัวเองพอแบบใน เอ็ม วี นี้คุณเศร้าโศกเกินอ่ะ
เศร้าไหม
เออคุณเศร้าโศกเกิน
คือเรื่องเนื้อเรื่อง เอ็ม วี อ่ะบอกว่าความรักไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
อืม
แล้วก็เราเหมือนแบบโดนทิ้งมา
ว้ายตายแล้วใครกล้า
อกหักอกหักเพราะว่ามีมือที่สาม
อืม อืม
แล้วก็ดันมีแบบบอดี้การ์ดส่วนตัวของเราที่แบบมาดามหัวใจ
ไอ
นะช่วงเวลานั้น
อืม
คือเป็นสาวที่แบบมีชื่อเสียงมากไง เป็นสาวฮอต
อ่า
เป็น feel celeb อะค่ะ
อ่าอันนั้นใน เอ็ม วี
ใน เอ็ม วี ค่ะ
อ่า
<laughs> ขยี้ทำไมเนี่ย ใน เอ็ม วี ค่ะ ก็ได้เล่นกับน้องนัท
เออ อ่า
เขาก็ทรงเสียเสียเสียอาการกับเราเหมือนกันนะ
นัดยะนัดยะเขาเสียอาการนะ
เขาเสียทรงเหรอ
เออ
ค่ะ
ค่ะเพราะยังไงเพราะเราสวย
ก็พี่น่ารักอะหนูเอ้า
เออ อุ๊ย
ชมตัวเองแหละ
ได้ได้
ใช่ เขาก็เสียอาการ
อืม
เขาก็เขินๆเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเหมือนเรา
<laughs> มีคนเขินกว่าหนูหลังกล้องละ
อุ้ยตายละ
ทีมงานหนูเอง
อ่าคือทุกคนที่ได้ดูบอกว่าเขินกันหมด
ใช่ เขาก็บอก
แล้วคุณไม่เขินน้องๆเขาเหรอ
ก็เขิน เพราะว่าน้องแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ละคนก็บอกว่า หึ หยุดนะ ดูเหอะ
คนที่อยากให้เล่นคือคนนู้นใช่ไหมคนที่อยากให้อะไรอ่า
จริง คือจะบอกว่า
อ่า
คือคิวหนูเนี่ยมันยากมากใช่ไหมคะ ตอนแรกหนูจะหาคิวให้เขาไปถ่าย เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
อืม
เสียงรอบข้างของหนูมันแบบ มันดังเหลือเกิน แบบต้องเล่นนะ
อืม
ต้องเล่น
อ่า
พอทุกคนอยากไปเจอกับน้องๆ LYKN
อ่ามันเป็น
อ่า
ความลับเลยนะ
อย่างนี้นี่เอง
มันเป็นความลับค่ะ
เออ
หนูก็เลยต้องหาคิวให้เขาจนได้อะค่ะ
เออ
เออ แต่เราก็อยากเล่นด้วย
อ่า
อยากเจอน้องๆด้วยเหมือนกัน
เออพอไปเจอหนุ่มนักเต้นได้ไปแบบว่าเอา skill การเต้นเขามาไหมเพราะเดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นสาวนักเต้นเหมือนกัน
ฮะ
หรือเอ้ย <laughs> มียานนะมียาน
ก็มียานอยู่ แต่จริงๆแล้วอ่ะ
เออ
การเต้นมันอยู่ในสายเลือดของหนู มันอยู่ในจิตวิญญาณของหนูอยู่แล้วไง
อ่ะ
หนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น
อ่า
พอเจอน้องๆเขาเต้นแล้วเราก็แบบ
อืม
ก็ยังให้แบบน้องๆมาสอนเราเต้นเลย น้องเลโก้ก็สอนหนูเต้น
เออ อืม
น้องนัทก็สอนหนูเต้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อุ้ย เป็นพี่สาวแล้วจริงๆอ่ะ ทุกคนเป็นน้องหมดเลยอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรเราเป็นพี่สาวคนสวย
ใช่
ฮอต
ค่ะ
ฮอต girl น่ารัก
ถูก
ติด glam
ติดแกรมด้วยอ่ะ
เออ อ่ะแล้วเออแต่ช่วงเนี้ยหลายๆเห็นได้มีโอกาสเห็นบนโซเชียลบ้างไหมเขาบอกว่าญดาตอนนี้ร้อยเคมีแบบมีคนแบบว่านอกจากอะไรแคนกับพี่จีอะไรอย่างเงี้ยแบบเออแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
แกรมมี่ เออใช่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ
อืม
ว่าทำไมเคมีมันสาธารณะ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นแบบหลายๆคนคือเริ่มขุดผลงานหนูออกมาเป็น
อืม
feel แบบ pre debut ของหนูว่าแบบ
อืม
หนูเคยร่วมงาน run ทุกวงการแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็จริงก็เหมือนแบบตอนช่วงนั้นเด็กๆเหมือนเราก็ทำหลายอย่างมากเราก็เลยได้เจอกับหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเยอะ
ก็ดีนะคะ
ผลงานคุณขุดเราไม่หมดเหมือนกับ
ไมกี้หรอ
อ่า ไมกี้
จริง
<laughs> จริง
ขุดแล้วไม่มีวันหมด
เออ
พอแล้วไม่ต้องขุดแล้วผลงานใหม่
เออเออเอาเมื่อกี้พูดถึงไมกี้เมื่อกี้เพิ่งพี่เพิ่งเคยเจอว่าคุณสองคนมีอะไรที่เหมือนกันเยอะมาก
คือเฮ้ยไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องนี้ต้องพูดจริงๆอะ
อันเนี้ยเออ จริงๆอันเนี้ยแบบเฮ้ยขนลุกนะ
ขนลุกมากเอางี้นะคะคือหนูว่าก็ช็อกเหมือนกันเพราะว่า
อ่า อืม
มันมีหลายงานมากๆคือหนูกับไมกี้ไม่ได้ใช้สไตลิสต์ทีมงานเดียวกันแต่ว่าหลายๆงานที่แบบเราไปออกงานวันเดียวกันแต่ว่าชุดสีเหมือนกัน
อืม โอ้
ลายเหมือนกันหรือวันไหนที่เราแบบโพสต์รูปลงแบบ
อืม
Instagram
อืม
ทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเราได้อยู่ในสถานการณ์ที่มันใกล้เคียงกันแต่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะคะอย่าเข้าใจผิด
อ่า เออ
แต่ถือว่าเป็นความโชคดีและโชคชะตาที่แบบ
อ่าเออ
ที่อยากจะมาแบบให้ฮีลใจชาวปณิดา
แห้งนะช่วงสงสารเขาแต่เขาแห้งนะช่วงนี้
เฮ้ยเขาไม่แห้งค่ะ
อ๋อไม่แห้งเพราะเขาหาเอง
คือเขามีอะไรให้กระชุ่มกระชวยเขาหากันเอง
อ๋อเออ
แล้วมันก็แบบหนูก็เข้าไปอ่านนะ
อ่าอ่า
หนูก็เหมือนแบบพอเราไปอ่านปุ๊บอ่านไปอ่านมา เอ้าเรานั่งยิ้มคนเดียว
อ๋อตายแล้ว
เหมือนเราเป็นปณิดาประหนึ่งว่าเราเป็นปณิดาไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกัน
เออ เออ เออ
เก่งมากทุกคนเก่งมาก
จริงมากจริงกับอันนี้บอกว่าอ่ะแม้แต่เรียนก็ยังเรียนที่เดียวกันแม้กระทั่งอาจารย์ที่ปรึกษาอย่างคนเดียวกันกดดันเลยเออ
อ๋อใช่ ฮะลืมกดอัดเหรอ
ไม่ไม่ไม่อยู่
โอ้ โห
โอ้ คนลุกเลย
ขนลุกเลยนะ
นะมันขนาดนั้นเลยนะ
เออมันมันมันก็น่าตกใจเหมือนกันว่าแบบทำไมหลายๆอย่างมันแบบใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าเดตินี่เดตินี่
เรียนที่เดียวกัน คณะเดียวกัน
เดตินี่อืม
Destiny อืม
อ่ะคิวจะต่ออายุให้ชาวปณิดาละ
ต่ออายุให้แล้วนะคะทุกคน ถือว่าเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา
ก็เป็น
เอ้ยเดี๋ยวสิบเก้านี้คุณก็เจอกันนี่ใช่ไหม
อ่า
ใช่ สิบเก้า นี้มาเจอกันได้ที่อาคารมาลีนนท์
อืม
หนูน่าจะถึงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามไปรอเจอกันได้
อ่า
ไมกี้ก็ไปค่ะ
เออวันนั้นแหละวันนั้นแหละ
วันพระไหม
วัน
วันพระไหมเออนั่น
วันพระใหญ่ทุกคนเตรียมสังฆทานมาเลย
จริงป่ะคือวันพระใหญ่วันนั้นอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
วันพระใหญ่ของพวกเราที่แบบ
อ๋อวันพระใหญ่ของพวกเรา
นานๆทีจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าหนูกับไมกี้ได้เจอกัน
อ่า อ่า
ก็เตรียมสังฆทานชุดใหญ่มาเลยค่ะ
อ่ะสุดท้ายเอาหน่อย spoil เทวพรหมคอนเสิร์ตเราหน่อยปะ
จำชื่อไม่ได้เหรอ
จำชื่อไม่ได้พี่ก็ยังจำไม่ได้อ่ะ
เทวพรหมแฟนคอน
อ่า
after party
เออ
เอ้ย วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมค่ะ
อืม
ก็จะมีงานที่เป็นคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็เป็นแฟนมีตไปด้วย
อืม
ให้ทุกคนได้มาเจอกันกับพวกเรา
อืม
ก็เหมือนแบบเป็นการ เฮ้ยมันเหมือนเป็นปรากฏการณ์เหมือนกันนะ เพราะว่านี่คือการรวมตัวกันของพวกเราเป็นเป็นเหมือนแบบขอบคุณแฟนๆที่แบบติดตามกันมาตั้งแต่ตอนแรกในดวงใจเทวพรหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
แล้วก็กำลังจะลาจอไปแล้วให้แบบครบทุกทุกตอนในซีรีส์ชุดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆ
อืม
เพราะว่าโชว์แต่ละโชว์คือจะบอกว่ามันเซอร์ไพรส์แล้วก็มีโชว์พิเศษเยอะมากๆ ด้วยความที่แบบพวกเราแต่ละคนน่ะก็มี
อืม
skill มีทักษะความสามารถกันอยู่แล้ว
อ่า
อยากปล่อยของมาก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมารอดูกันนะคะ
เนี่ย อืมรอดูขวัญฤทัยสายแดนนะคะ
เฮ้ย อย่าคาดหวัง
อย่าคาดหวัง
เพราะไม่คาดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง อย่าคาดหวังนะคะทุกคน
เออ เออไม่คาดหวัง
ไม่แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคุยกับยาดาให้ได้คือรอบที่แล้วยาดา
นั่นคือ ทำอะไร
บอกว่าอยากคุยเรื่องหัวใจกับพี่มายา
วิตายละ
หุยนั่งเลย มา มาคุยกัน
สองชั่วโมงก็ไม่จบ
โอ้ยค่ะ
แต่ขอ อาเซลนิดนึงเป็นคนที่อยากมีความรักแต่
แซวเหรอ
ดี เอ็ม ไม่อ่านขอพรก็ขอพรแต่เรื่องงาน
หนูอะรู้แล้วว่า
บ้านก็ไม่ออก
หนูรู้แล้วว่าหนูเป็นคนที่ถ้าเกิดหนูอยากได้อะไรหนูจะไม่ได้สิ่งนั้น
อ่างั้น
เหมือนแบบว่าถ้าเราโลภหนูอยากถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ยหนูก็จะไม่ได้
อืม
แต่ถ้าหนูไม่ได้คาดหวังอะไรเลยอย่างเช่นมีคนซื้อให้อย่างเงี้ยหนูดันถูก
อืม อืม อ่างั้น
ความรักก็เหมือนกับการซื้อลอตเตอรี่อ่าเพราะฉะนั้นหนูรู้แล้วว่าหนูจะต้องอยู่เฉยๆ <laughs> เดี๋ยวถ้ามันจะมีมันมีเองมันมีเองค่ะ
มันมีเอง
หนูก็เลยคิดว่าถ้าหนูใช้วิธีนี้ก็อาจจะแบบมันอาจจะเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอ่ะลองดู
อ่า อืม อืม
ไม่ไม่ไขว่คว้าละ
มัน
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
อ่า อ่า
ไม่แต่คนที่เขาจะมาเข้ามาอยู่ในชีวิตเราได้ต้องเป็นคนแบบไหนยาดา
เออ
ก็ต้องเป็นคนที่เข้ากับเราได้ก่อน
อืม
เหมือนต้องเป็นคนที่ที่น่ารัก ก็เราชอบคนน่ารักอ่ะ
อืมมีใครโอ้ยในหัวไหมคะตอนพูดไปแล้วเอ้ยมีใครอยู่เอ้ยไม่มี
ไม่มี ตอนนี้แบบไม่มีภาพใครในหัวเลย
อ่า
แต่แค่ รู้สึกว่าภาพในหัวที่มันชัดมากก็คือแบบถ้าเราอยู่กับใครที่เขาแบบมีมีความน่ารักมีความสดใสให้อยู่ด้วยมันมีความสุขจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คนที่เราชวนเต้นก็เต้นด้วย
อืม
อุ้ยใครไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อ่ะอ่า
เต้นบ้างรำบ้างร้องเพลงบ้างอย่างงี้เนาะ
อ่าเอออ่ะ
หน้าหวานไหมอะ
ฮะ
นั่งหน้าหวานได้ไหมหรือต้องน่ารักอย่างเดียววะ
ไม่ติดเลย เพราะว่าอะไรไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวเวลาหมดย้ำดูวันไหนคะสืบสันดานปะ
ลืมเรื่องสืบสันดานไปเลย
ใช่ <laughs> ย้ำให้หน่อยอ่ะ
อ่ะก็ฝากสืบสันดานด้วยนะคะ สิบแปด กรกฎาคมนี้ที่ Netflix เท่านั้นค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะบ๊ายบายขอบคุณนะทุกคนรับรู้ว่านางเอกของเราโดนหวยกินค่ะ
โอ้
เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อนนะ
เรื่องไหน
เรื่องหนังเออซีรีส์เรื่องนี้ก่อน
โอเค
เออ
แล้วอีกเรื่องอ่ะ
เฮ้ยเก็บไว้ให้เซอร์ไพรส์นี่
เฮ้ย ฮันแน่ ไม่ส่งซิกเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวมันไม่สดนี่
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเฮ้ย
เออ
หนูพูดไปเรื่อยอีกแล้ว
ใช่เมื่อกี้เหมือนแบบคุยเล่นกันอะไม่เหมือนสัมภาษณ์อะเมื่อกี้
หรอ
ใช่ไอ้ที่วงนั้นอะไม่เหมือนสัมภาษณ์แล้วอะ
<laughs> จริงเหมือนคุยเล่นกัน
ใช่ อ่ะ